ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาตรี พระเลิงประเทศชาติไทยทวีพิชัยชโย ชัยโย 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 พี่น้องกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณกองทัพธรรม ผู้รักชาติทุกท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศขณะนี้หน้าที่ของพวกเราทุกคนผู้รักชาติมีหน้าที่อย่างเดียวคือการช่วยการสร้างกำลังมวลมหาประชาชนให้สูงที่สุดมากที่สุดจนถึงวันที่ลุงกำนันเป่านกหวีดเพื่อขจัดระบอบทักษิณให้สิ้นซากขอบคุณครับ
ครับพี่น้องครับเราต้องประสานพลังกันจริงๆนะครับพี่น้องครับ และช่วงที่ต่อจากนี้เราจะเป็นประจำทุกวันครับทิศทางของการเดินของกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณและกองทัพธรรม เราจะเดินไปทิศทางอย่างไรเราจะต่อสู้อย่างไรครับ และมวลมหาประชาชนการเข้าร่วมของกกปสนั้นทิศทางการต่อสู้ครับวันนี้เรามาฟังจากแกนนำของเรานะครับอดีตผู้ว่าสนธิเตชานันท์ครับขอเสียงตบมือดังๆเลยครับ
พี่น้อง ผู้รักชาติทุกท่านครับ วันที่เรารอคอยเนี่ย นะฮะเราก็รอคอย ขั้นตอนของกฎหมาย นะครับเพราะประเทศของเราเนี่ยเป็นประเทศที่ มีระบอบการปกครองโดยกฎหมาย วันที่ 6 นี้ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็จะมีนัดใหญ่ ทั้งฝ่ายโจทก์ นะอาจจะเรียกว่าฝ่ายโจทก์ ได้แก่บรรดาวุฒิสมาชิก นะครับ แล้วก็ฝ่ายจำเลย นะ ที่จะมาพิจารณา แล้วผมคิดว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ย นะก็จะมีการตัดสินออกมาไม่ช้าครับ ตอนนี้เรามา รู้จักกับ ศาลรัฐธรรมนูญ เล็กน้อยครับโดยเปรียบเทียบกันระหว่างประเทศต่างๆ ศาลรัฐธรรมนูญของเราเนี่ย ถ้าจะนับ อายุเนี่ยก็เรียกว่าอายุอ่อนกับเขาหมด ก็ กำเนิดก็ปี 2540 คนประเทศที่เป็นแม่แบบ ศาลรัฐธรรมนูญของเราเนี่ยก็คือประเทศเยอรมัน นะที่เราเรียกว่าเยอรมันตะวันตก เขามีศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี 1951 ก็ ประมาณปี 2494 ไม่ใช่ประมาณนะปี 2494 นะครับ อเมริกาเนี่ยก็มีตั้งแต่เป็นระบบการแบ่งแยกอำนาจเนี่ยมานมนานแล้ว นะครับ แล้วก็ประเทศอังกฤษ อันที่จริงประเทศอังกฤษนั้นเนี่ย แต่เดิมเนี่ยศาลเนี่ย นะครับ อยู่กับสภาขุนนาง สภาขุนนางเนี่ย จะทำหน้าที่เป็นศาลฎีกาด้วย นะครับ อังกฤษเนี่ยเพิ่งมี ศาลฎีกาแยกออกมาต่างหาก จาก สภาขุนนางเนี่ยเมื่อปี 2009 นี่เอง นะปี 2009 นี่เอง นะก็มีมา สัก4 ปีนี่เอง เดิมทีเนี่ย สภาขุนนางเนี่ย เมื่อทำหน้าที่เป็นศาลฎีกาเนี่ยก็จะมีแต่ขุนนางที่เรียกว่าขุนนางกฎหมายเท่านั้นเนี่ย ที่นั่งพิจารณา ทำไมเขาต้องตั้งศาลฎีกาแยกไปต่างหาก คำถามมันมี อันที่จริงเนี่ยเมื่อครั้งที่สภาขุนนางเนี่ย บางส่วนของสภาขุนนางนะทำหน้าที่เป็น ศาลฎีกาด้วยเนี่ย มันไม่เคยมีอะไรผิดพลาด นะไม่เคยมีข้อบกพร่อง ไม่เคยมีข้อครหา แต่เนื่องจากเนี่ย ประเทศสมัยใหม่เนี่ยเขาจะต้องมีการแบ่งแยกอำนาจ ให้ชัดเจน นะอังกฤษก็เลยตั้งศาลฎีกาขึ้นมานะครับ ไม่เคยเลยนะฮะในประวัติศาสตร์นะครับ นี่ก็เรื่องหนึ่ง แต่ศาลฎีกาของอังกฤษเนี่ยก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากนัก นะฮะ ศาลสูงหรือศาลฎีกาของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ย เราก็เป็นศาลที่ค่อนข้างจะมีอำนาจ เพราะในระบบของสหรัฐอเมริกานั้นเป็นระบบที่เรียกว่าการแบ่งแยกอำนาจ และมีการรั้งและถ่วงดุล นะ มีการตรวจสอบถ่วงดุล ในอเมริกา มันหมายความไงครับ มันหมายความว่า เมื่อ ฝ่ายบริหารเนี่ย มีนโยบายบางอย่างออกมาเนี่ย ศาลสูงของอเมริกาเนี่ยก็อาจจะพิจารณาว่าเอ๊ะมันขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ แล้วมันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว เมื่อ รัฐบาล เมื่อ 60-70 ปีก่อนมีนโยบายที่ก้าวหน้าที่เรียกว่านโยบาย New Deal นโยบาย New Deal เนี่ย มีความก้าวหน้าไปในทางสังคมนิยมมากในสมัยนั้นเนี่ยศาลก็บอกว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญ นโยบายนั้นใช้ไม่ได้ หรือกรณีที่ สภา ออกกฎหมายมาศาลก็จะมาพิจารณาตีความว่ามันขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ นะ เช่นเดียวกัน ที่มา คือในอเมริกาเนี่ย คนร่างรัฐธรรมนูญอเมริกันเนี่ยกลัวมากนะกลัวอะไรหลายอย่างร้อยแปดพันเก้า กลัวว่า เขากลัวแม้แต่เสียงส่วนใหญ่ ว่าจะเทไปในทางหนึ่งทางใด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการเลือกตั้งเนี่ย นะเขาจะแบ่ง อย่าง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของอเมริกาเนี่ยซึ่งก็ มาจากทุกรัฐทุกมลรัฐ ตามสัดส่วนของประชากร ของมลรัฐนั้นๆนะอย่างแคลิฟอร์เนียเนี่ย มีมากเพราะว่าเป็นมลรัฐที่ใหญ่มีสสเยอะ นะฮะ เขาก็บอกว่าให้ดำรงตำแหน่งแค่2 ปี นะทุก2 ปี มีเลือกตั้งใหม่ วุฒิสภา เขาก็ให้อายุ6 ปี แต่ จะมีการเปลี่ยนแปลงเลือกตั้งใหม่1 ใน 3นะ ทุกๆ2 ปี อเมริกามี50มลรัฐมลรัฐหนึ่งมีวุฒิสมาชิกได้2 คนเท่ากันหมด มีการเปลี่ยนแปลงเลือกตั้งใหม่ทุกๆ2 ปี1 ใน 3ประธานาธิบดี มีอำนาจมาก อยู่ในตำแหน่ง4 ปี นั้นเขาจะมีการเลือกตั้งทำไมเขาคิดอย่างนี้ เขาคิดว่าเมื่อเสียงประชาชนเนี่ยอาจจะเฮไปทางหนึ่งทางใด ความรู้สึกจะเฮเขาก็ต้อง ให้เวลาเนี่ยมัน นะ ประชาชนจะได้มีเวลาคิดเวลาตัดสินอะไรต่างๆไม่ให้เสียงมันเทไปในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง แล้วศาลสูงมาจากไหน ศาลสูง คนที่ เป็นคนเสนอรายชื่อคือฝ่ายบริหารก็ได้แก่ประธานาธิบดี แล้วก็ต้องให้ วุฒิสภาให้ความเห็นชอบ เมื่อให้ความเห็นชอบแล้วศาลสูงก็จะดำรงตำแหน่ง ตลอดชีวิต ไม่ต้องขึ้นกับใครเลยเป็นอิสระ นี่คือในกรณีของสหรัฐอเมริกา ในเยอรมัน เนี่ย มันมีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยต่างหาก เป็นองค์กรอิสระขึ้นมาแบบที่เราเลียนแบบ นะของเรามีศาลฎีกาของเยอรมันก็มีศาลปกติแล้วก็มีศาลรัฐธรรมนูญ ตั้งเมื่ออย่างที่ผมบอกว่าตั้งเมื่อ 2494 คือเยอรมันเนี่ยเข็ดหลาบ กับการปกครองโดยอุ้งมือคนคนเดียว พูดง่ายๆคือฮิตเลอร์ เขาเข็ดหลาบมาก เพราะฉะนั้นเขาต้องมีวิธีการป้องกัน ฝ่ายบริหารเนี่ย ไม่ให้ใช้อำนาจเกินขอบเขต ป้องกันฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ย ไม่ให้ ออกกฎหมายมานะ ที่ขัดรัฐธรรมนูญ และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญของเยอรมันเนี่ย มากเหลือเกิน นะ อำนาจที่เรียกว่าการตรวจสอบ ทั้งอำนาจบริหารทั้งอำนาจนิติบัญญัตินี่สูงเหลือเกิน อาจจะเป็นสูงที่สุดในโลก เพราะเยอรมันนี่กลัวมากว่าโอ้กลัวเรื่องการใช้อำนาจ นะครับ นี่คือระบบของเขาแล้วเราก็ไปเลียนแบบมา ถ้าเราไปดูเครื่องแต่งกาย ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตุลาการรัฐธรรมนูญเนี่ยคล้ายคลึงกับตุลาการรัฐธรรมนูญเยอรมันอย่างยิ่งเนี่ย ชุดเชิ้ตคล้ายๆกัน นะเราก็เลียนแบบมาอะไรมานะครับเพราะเราเนี่ย ผมคิดว่าผู้ร่างรัฐธรรมนูญของเราเนี่ยก็ ผู้รู้ของเรานักวิชาการของเราเนี่ยที่เป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญผมว่าก็กลัวนะ กลัว ฝ่ายบริหารที่จะใช้อำนาจเกินขอบเขต รวมทั้งกลัว เผด็จการโดยเสียงข้างมาก นะครับกลัวเผด็จการโดยเสียงข้างมาก เพราะเผด็จการโดยเสียงข้างมากนั้นเนี่ย มันจะเป็นเผด็จการที่ร้ายแรงที่สุดเลยเพราะมันจะทำอะไรถูกหมดเพราะเสียงส่วนใหญ่อ้าง เพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญของเยอรมันมีอำนาจ จนถึงปี 2009 เนี่ย นะก็4 ปีมาเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญของเยอรมันเนี่ย บอกว่ากฎหมายเนี่ยขัดรัฐธรรมนูญเนี่ย600-700 ฉบับเข้าไปแล้ว 600-700 ฉบับเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญของเขาเนี่ยเข้มงวดมาก ดูแลมากเพราะเขาอะไรครับเพราะเขาพิทักษ์สิทธิเสรีภาพของประชาชน เขาเป็นห่วงเสียงส่วนน้อย เขาคอยดูเขากลัวมาก ท่านอย่าลืมนะ ฮิตเลอร์เนี่ย มาโดยการเลือกตั้งนะมาโดยระบบรัฐสภานะ เขากลัวมาก นะเพราะเยอรมันเนี่ยเป็นประเทศที่ก้าวหน้ามากแล้วก็ตุลาการนี่เข้มงวดมากมีอำนาจมาก เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มาก นะเดี๋ยวนี้ก็ เริ่มเข้าใจเห็นคุณค่า ไทยเองก็เป็นประเทศหนึ่งที่เห็นคุณค่าของระบบนี้ก็เรานำมาใช้ นะครับนี่ก็อยากให้ท่านเข้าใจ ตอนนี้การปกครองโดยที่เราพูดว่า ทำไมต้องมี ตุลาการ รัฐธรรมนูญทำไมต้องมีศาลรัฐธรรมนูญ ครับ มันมาจากคำว่าการปกครองโดยกฎหมาย การปกครองโดยกฎหมาย การปกครองโดยกฎหมายเนี่ย นะที่เราชอบกันว่าเอ้ยเราต้องยึดถือกฎหมายเราต้อง เป็นการปกครองโดยกฎหมายเนี่ยประการแรกครับ ความสูงสุดของกฎหมาย คือกฎหมายต้องเป็นใหญ่